อย่าง สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาที่ปิ่นเกล้าหัวปลาหม้อไฟขายดีมากข้างล่างนี่โต๊ะเป็นร้อยคนเต็มหมดคนรอคิวเป็นร้อยนี่ขึ้นมาชั้น3เป็นห้องแอร์คนก็กินก็เต็มไปหมดอีก คืออาหารของเขาเนี่ยอร่อยมากเจ้าของเขาเนี่ยหนุ่มหล่อมากเลยอายุ50กว่าอุ้ยกล้วยหล่น หน้าใสอย่างกับเด็กอายุ30เจ้าของเป็นผู้ชายเขาลงครัวเองด้วยนะ คือแบบ หนุ่มแล้วหล่อมากเลยอ่ะ อุ้ยกล้วยหล่นกล้วยหล่นกล้วยหล่น เจ้าของค่ะส่งถ้วยมาให้แม่หน่อย นะ นี่แม่สดอย่างนี้เลยคุณผู้ชม <laughs> กระเพาะปลาเขาว่าอร่อยที่สุดแล้วปูเขาเนี่ยปูก้อนแบบชิ้นใหญ่ๆ อร่อยที่สุดในโลกเลย คือร้านนี้แม่มากินครั้งที่5แล้วนะ คือกินมาทั่วประเทศแล้วนะกระเพาะปลาเจ้านี้อร่อยที่สุดในโลก ปูก้อนเขาสดมาก เจ้าของร้านเป็นผู้ชาย อายุ50กว่าแต่หน้าใสอย่างกับ30หน้าใสอย่างกับอายุ30เลยคุณผู้ชม เนี่ยดูปูก้อนสิ เขาขายดีมากเขาขายมา30ปีแล้วนะ ปิ่นเกล้าหัวปลาหม้อไฟ อร่อยมากปูก้อนเขาอะ ถูกใจแม่คุณผู้ชมเพราะว่ามันร้อน น้ำมิไก่ฉีก อร่อยมากคุณผู้ชม สะใจมาก เยี่ยม อร่อยที่สุดในโลกมีมาแล้วมังกรคืนถิ่นคุณผู้ชมเจ้าขา เขาจะมีหมี่กรอบ มาทุกทีแม่ต้องสั่งอันเนี้ย แล้วอันนี้เป็นเผือก แล้วเขาก็จะมีเนี่ยเม็ดมะม่วง แล้วก็มีแปะก๊วยมีพริกทอด มีเห็ด มีปลาหมึก มีกุ้ง มีแห้วสมหวัง เขาจะให้วัตถุดิบเป็นแบบเกรดพรีเมียมหมดเลยคุณผู้ชมเนี่ย อ๋อ ถูกใจ ถูกใจมาก ขายมา30 ปีนะเจ้าของหล่อมากหน้าใสเลยอายุ50 กว่าหน้าเหมือน30เป็นผู้ชาย เขาเข้าครัวทำเองด้วยนะคุณผู้ชม อร่อยมาก แบะกล้วยเขาไม่ขม อร่อย คุณผู้ชมมาต้องสั่งนะมังกรคืนถิ่นเนี่ย ถึงเก้าหัวปลาหม้อไฟ ข้างล่างเขาก็มีนะเป็นร้อยโต๊ะเต็มขึ้นมาชั้น3ก็มีชั้น2ก็มี เนี่ยอาจจะต้องลองชิมอันนี้ดู อร่อยมากลองชิมเลยลูกกินให้หมด ก็ คุณแม่เนี่ย เป็นอินฟลูเอนเซอร์ใช่ไหมคุณผู้ชมมารีวิวอย่างเงี้ยคุณแม่ก็กินเยอะมากคุณแม่ก็เลยต้องมีตัวช่วย นี่ค่ะ เอาถังขยะให้แม่ใบหนึ่ง คือ Slim Drink Fiber รับประทานแล้วเนี่ย มันจะดีท็อกล้างลำไส้ นะ มันทำให้เราพุงยุบเวลาเรานอนนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาตื่นขึ้นมามันก็จะออกมาหมดเลยนี่ค่ะ นี่คุณผู้ชม นี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา ขอแก้วให้แม่อีก3 ใบน้ำร้อนมาการหนึ่งจะมาชง นี่ค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ เราจะกินอย่างนี้ก็ได้และใส่น้ำแข็งก็ได้ กินก่อนอาหารมันจะดักจับไขมันกินหลังอาหารมันจะช่วยเผาผลาญค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา นี่โหน่ารับประทานที่สุดนะคะน่ารับประทานที่สุดเลยค่ะมาแล้วอาหาร นะคะคุณผู้ชมนี่ โอ้โหอันนี้ ทั้งพุงทั้งอะไรเนี่ยอร่อยมาก เอาถ้วยมาให้แม่หน่อยถ้วยใหญ่ๆอย่าตักให้ตากล้อง เนี่ยคุณผู้ชมอร่อยมาก หัวปลาหม้อไฟ อร่อยมาก แล้วก็ อันนี้เป็น ต้มยำกุ้งคุณผู้ชมต้มยำกุ้ง พุงเนื้อไข่ผัดพริกขี้หนูมาจานหนึ่ง โอ้โห ที่สุดในปัตตภีเลย ในประเทศไทยต้องยกให้เลยนะหัวปลาหม้อไฟ หัวปลาหม้อไฟเจ้านี้แหละปิ่นเกล้าปิ่นเกล้า เขาขายมา30 ปีแล้ว เจ้าของนี่หนุ่มหล่อมากหน้าใสเลยคุณผู้ชม หน้าใสอย่างกับอายุ30อ่ะตากล้องรับกับแม่หน่อยเลยลูก ระวังหกร้อนลูกร้อน ตากล้องเขาต้องมือหนึ่งถือโทรศัพท์2 เครื่องไงมันไม่สะดวกคุณผู้ชม แม่ก็เลยตักมาแล้วคุณผู้ชมนี่ไง
อันนี้พิเศษให้ครับ
ทักทายคุณผู้ชมหน่อยคนนี้แหละที่เมื่อกี้แม่บอกว่าเจ้าของหล่อชิบหายเลย53ยังกับ30ชื่ออะไรพี่
ชื่อหมูครับชื่อหมูครับ
ชื่อหมูเปิดมากี่ปีแล้วพี่เนี่ย
ครับชื่อหมูครับ 40 ปีครับ
40 ปีเปิดตั้งแต่พี่ยังหนุ่ม
ใช่ครับตั้งแต่ตอนนั้นเรียนมัธยม
พี่ general ที่เท่าไหร่ general ที่เท่าไหร่
ก็ต่อจากฟ้าเลยครับ
ต่อจากป้าเขาเลยเนี่ยหล่อชิบหายเลยคุณผู้ชมเนี่ย53หน้ายังกับ
ขอบคุณครับ
30อร่อยที่สุดหัวปลาหม้อไฟปิ่นเกล้าถ้าเขาจะมายังไงบอกคุณผู้ชม
อ๋อลงสะพานปิ่นเกล้ามากับรถลอดใต้สะพานถึงเลยครับ
เปิดกี่โมงถึงกี่โมง
เปิดตั้งแต่บ่าย 2:30จนถึง 5 ทุ่มครึ่งครับ
ปิดวันไหนบ้างมีไหม
เดือนหนึ่งสองครั้งจะประกาศในเพจครับ
ประกาศในเพจนะอร่อยที่สุดในโลกอร่อยที่สุดในประเทศไทยที่แม่สั่งทั้งหมดเนี่ยกระเพาะปลาเขาอร่อยที่สุดในประเทศไทยแล้วก็ต้มยำหัวปลาแล้วก็ต้มยำกุ้งข้าวหม้อใหญ่ๆนะคะแล้วก็เต้าหู้เนี่ยมาแล้วต้องสั่งแม่มาแล้วสั่งทุกครั้งเลยและอันนี้ก็คือ
อันนี้ทำน้ำจิ้มพิเศษให้แม่
ฮะอันนี้คืออะไร
อันนี้เป็นหมูสามชั้น พริกเกลือครับ
ผัดพริกเกลือค่ะคุณผู้ชม
แต่ใช้น้ำย้อยครับน้ำกุ้งแห้งครับ
เหรอคะโอ้โห
เป็นสูตรผมเอง
ที่สูตรเองเลย
ใช่ครับ
เยี่ยม ที่สุดเลย นี่ดูเลยทั้งหล่อทั้งเก่ง อยู่ในครัวทำเองด้วยหายากนะเนี่ยคุณเนี่ยเจ้าของร้านแล้วข้างล่างเป็นหลานสาวใช่ไหม
ครับโอเคขอบคุณมากครับ หลานครับหลาน
งานน่ารักมากนางมารยาทงดงามมาให้ได้ปิ่นเกล้าหัวปลาหม้อไฟบอกเบอร์โทรหน่อย
ครับ4339332ครับเบอร์โทรศัพท์ครับ โทรเข้าบ้านเลย
มาถึงต้องสั่งนะมังกรคืนถิ่นก็ทำมาอร่อยมากแล้วนี่คือคางปลา ชุบน้ำปลาทอดเมนูใหม่เลย เนี่ย คุณผู้ชม หากินยากนะคางปลาเนี่ย เขาราดน้ำปลามาเลยนะ อร่อยมากพี่
ทานกับน้ำจิ้มครับ
สุดยอด สุดยอดเลย ที่สุดนี่เป็นมะม่วงคุณผู้ชมมะม่วงเขาแบบสดๆเลยเนี่ย เมนูมีทั้งหมด200กว่าเมนูแต่ว่าที่ signature คือที่แม่สั่งเนี่ยเนาะ
ครับอันนี้ก็เด็ดเด็ดทุกตัวครับ
เด็ดทุกตัวเลยเต้าหู้เขาอร่อยที่สุดเลยมีหมูสามชั้นก็มี อร่อยมากพี่
ครับ
หมูไม่มีไม่เหนียวเลยอ่ะ
เราหั่นหนังออกครับแล้วก็มาทอดให้กรอบแล้วก็ตัวเนื้อมาชุบแป้งทอด
อ่า อ่า อ๋อ
มันก็เลยนุ่ม
มะม่วงอร่อยมากที่นี่ก็แบบมะม่วงก็สดๆกรอบๆเลยนะ ครั้งแรกในชีวิตเลยนะเนี่ย สุดยอดให้5 ดาวคะแนนเต็ม10ให้10สุดยอดขอให้ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะให้คนไทยมีความสุขได้กินอาหารอร่อยๆดีๆ
ครับครับ
มาให้ได้คุณผู้ชมปิ่นเกล้าหัวปลาหม้อไฟอร่อยที่สุดในโลก สุดยอดสุดยอด มะม่วงก็อร่อยมาก มาตั้งฝั่งนะจ๊ะ หาไม่ค่อยมีคนขายเนี่ย
ครับให้ปลาโป่งครับปีก
มันทำยาก ฮะ
กระปลาโป่ง
เอา
ใหญ่
หากินยากคุณผู้ชม แล้วที่นี่หม้อไฟเขาใส่ถ่านนะร้อนจริงๆไม่ได้ใส่เอทิลแอลกอฮอล์
น้ำพริกเผาใช้สามยี่ห้อผสมกันครับ
คือบอกสูตรแล้วไม่กลัวคนก๊อปเหรอ
ไม่กลัวครับ
นี่ไงเขาถึงหน้าหล่อหน้าใสเพราะว่าจิตใจเขาสวยเขางดงามนี่บอก53คนไม่เชื่อนะนี่คือเจ้าของร้านหัวปลาเป็นก้าหม้อไฟนางใส่ตุ้มหูเนี่ยตกลงเธอเป็นเกย์ใช่ไหม
เป็นสิ่งที่อยากเป็น
เป็นสิ่งที่อยากเป็นหนูตอบเท่ชิบหาย อันนี้ทำมาให้แม่โดยเฉพาะเหรอ เรื่อง
ว่างๆแม่ไปชิมที่ แบบว่าเจอ
มันคือใคร
คนแฟนเจี๊ยบเชิญยิ้มเกี๊ยวเค็มตีนครับเกี๊ยวเค็มตีน
ฮะ อ๋อที่มันเป็นตลกคนนั้นน่ะนะ
ใช่ใช่แบบเจี๊ยบเชิญยิ้มครับชอบดู
อ่าได้
เขาเปิดร้านเกี๊ยวเค็มตีนแล้วยิ้มเองอยู่ว่าโอ้แม่มาเหรออะไรอย่างเงี้ยเป็นแฟนคลับอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าเดี๋ยวลองมา
เหรอ ขอบคุณมากนะ
ครับ
นี่มากินครั้งที่5แล้วนะ
ไม่เคยเจอเลย
อร่อยมากก็เจอแต่หลานสาวเธอไง
ใช่ใช่ใช่ครับ
เจอแต่หลานสาวเธอวันนั้นฉันมาออกช่องอมรินทร์ไง
อ๋อ
ฉันก็ถ่ายเสร็จฉันรีบไปกินเลย
ครับ
คุณผู้ชมอร่อย มันกรอบอ่ะ
ครับ
กรอบจริงๆนะ แล้วก็เขาแบบ หมูกรอบผัดพริกเกลือเขาเอาหนังออก
ใช่แล้วก็น้ำพริกนี่ใช้น้ำพริกผสมกับผสมกุ้งแห้งครับ
อ๋อ กลัวเสียงไม่เข้า <laughs> กระเพาะปลาอร่อยมากอร่อยที่สุดในประเทศไทยละแม่กินมาทั่วแล้ว
ใส่โซยุด้วยครับใส่โซยุด้วย
เยาวราชสู้ของเธอไม่ได้แล้วปูของเธอปูก้อนเธอสดสดที่สุดเลยที่สุดเลย เอาน้ำร้อนมา
น้ำร้อน แม่ตามสบายนะครับแยก
รวยรวยรวยเป็นหมื่นล้านนะจ๊ะ
ครับ ครับ
มานี่มานี่แม่เอื้อมไม่ถึง อันนี้ใส่ได้หรือเปล่าไม่รู้จะแตกหรือเปล่า คุณผู้ชมเจ้าขานี่ค่ะ หัวแก้วมันแตกมากเลย ฉันจะเอาช้อนนะ ไปคนทุกอย่างเลยคุณผู้ชมอันนี้ก็คือ Slim Drink เลมอนเบอร์รี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา Slim Drink เลมอนเบอร์รี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวใส่น้ำแข็งเพราะว่าพนักงานเขายุ่งมากแล้วก็ นี่ค่ะคุณผู้ชมใส่น้ำแข็งลงไป Slim Drink เลมอนเบอร์รี่ นี่คุณผู้ชม เดี๋ยวแม่จะชงอันนี้อีก เนี่ยไข่ตุ๋นเอาวางเลย อ่ะ คุณผู้ชมเจ้าขา เอาแก้วมาให้แม่2 ใบแก้วไม่พอ คุณแม่จะชงอันนี้นะคะอันนี้ต้องน้ำเดือดๆ Slim Drink Thai tea ชาไทย ชาไทยอ่ะคุณผู้ชมเจ้าขา เนี่ย ห่อหนึ่ง500ไม่ขายเราขายเพียงแค่200วันนี้มีโปรนะ วันนี้มีโปรคุณผู้ชม เพราะว่าคุณแม่ถูกลอตเตอรี่ไง คุณแม่ก็เลยจัดโปร ห่อละ200ส่งฟรีทั่วประเทศ แม่เอาตังค์ที่แม่ถูกลอตเตอรี่อ่ะ เอาตังค์ที่แม่ถูกลอตเตอรี่อ่ะมาซื้อ มาจ่าย ค่าส่งให้คุณผู้ชมไง แม่ถูกลอตเตอรี่วันนี้แม่ถูกลอตเตอรี่ แต่มีข้อแม้นะ คุณผู้ชมต้องโหวตให้น้องล้นฟ้าโหวตหนึ่ง10 บาทเอง NU05 เข้าไปเพจ TPO TPN Global นะเข้าไปที่คอมเมนต์เนี่ยแล้วระบบมันจะดูด ระบบมันจะดูดค่ะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ อันนี้เป็น Slim Drink ช็อกโกแลตมอคค่าค่ะมาแล้วค่ะเนื้อพุงไข่ผัดพริกขี้หนูค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาอันนี้ไข่ตุ๋นหม้อไฟ เอาไอ้เต้าหู้ออกไปก็ได้แม่รีวิวไปแล้วเต้าหู้กับมะม่วงเอามาตั้งข้างล่าง นี่ค่ะ จานละ200คุณผู้ชมเนื้อพุงไข่ผัดพริกขี้หนู จะบอกเลยมันหนึบมันอร่อยมากปลาอะไรนะพี่ปลานี่ ปลาเก๋าค่ะคุณผู้ชมปลาเก๋ามันจะแพงมากนะคะ ปลาเก๋าจะแพงกว่าปลาธรรมดาหน่อยแต่ เนื้อมันจะหนึบมันจะอร่อยคุณผู้ชมเจ้าขามันจะอร่อย อันนี้แม่ชงไว้นี่ Slim Drink ช็อกโกแลตมอคค่าค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา เจ้าของเขาใจดีมากเจ้าของฮะอายุ53แต่หล่อหน้าใสเลย อย่างกับ30แต่งตัวเท่ได้ใส่ตุ้มหูที่หูสองข้างเลยคุณผู้ชมเห็นเลยไหมเขาเข้าครัวทำอาหารด้วยนะ เขาสืบทอดจากพ่อเขามาเนี่ย30 ปีแล้ว มีไข่ตุ๋นเนี่ยคุณผู้ชม แล้วที่นี่เขาขายอาหารไม่แพงขายถูกหลักร้อยเองคุณผู้ชม กินได้ ปิ่นเกล้าหัวปลาหม้อไฟคุณผู้ชม ถ้าวันหยุดเขาจะติดประกาศไว้ในเพจ เฮ้ยช่วยหล่น โอ้โห <laughs> บอกเด็กมาถังขยะมามันยุ่งกันหมดไงไม่มีคนเอาถังขยะมาให้ พอเขาขายดีเนี่ยเขายุ่งเขาทำไม่ทันเลย เด็กเสิร์ฟไม่ทันเลยแต่อาหารที่นี่เร็วมากคุณผู้ชมสั่งปุ๊บได้ปั๊บเลยไม่ต้องรอนานเลยเนี่ย นี่ค่ะคุณผู้ชม อันนี้นะคะ สลิมดิ้งช็อกโกแลตมอคแค่ค่ะ กล่องละ500ไม่ขายขายเพียง300ค่าส่ง100นะคะอันนี้ไม่มีโปรนะคะแต่จริงๆมันก็คือโปรแหละ500แล้วลดเหลือ300นะคะส่วนอันนี้นะคะสลิมลิงเดมอนเบอร์รี่ค่ะชามะนาวค่ะคุณผู้ชมเจ้าขากล่องละ500ไม่ขายขาย200ซื้อกล่องเดียวมีค่าส่ง100 5กล่อง 1,000 ส่งฟรี12กล่อง 2,000 ส่งฟรีค่ะ นะคะ ส่วนอันนี้นะคะ ฮะ สลิมลิงไทยทีค่ะห่อละ500ไม่ขายขาย200ห่อหนึ่งมี10ซองซองหนึ่ง15 กรัมเป็นหัวเชื้อคุณผู้ชมวันนี้มีโปรพระแม่ถูกลอตเตอรี่200ส่งฟรีทั่วประเทศห่อเดียวนะคะแล้วก็มีข้อแม้นิดเดียวเองเงื่อนไขคือคุณต้องโหวตให้ NU05 เข้าไปเพจ TPN Global แล้วเข้าไปที่คอมเมนต์ไปพิมพ์เลย NU05 เท่ากับ1คุณเสีย10 บาทเท่ากับ10คุณเสีย100 บาทเท่ากับ100คุณเสีย1,000 บาทนะคะแล้วต้องโอนเงินด้วยนะคะระบบดูดก็จะดูดแล้วไปที่คอมเมนต์ของท่านท่านก็โอนเงินด้วยค่ะนะคะหรือจ่ายเป็นบัตรเครดิตก็ได้นี่มาอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมขอน้ำแข็งแม่ถังหนึ่ง นะ มาอีกแล้วก็เรียกว่าอะไรบอกคุณผู้ชม อ๋อส่วนกรอบค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาอันนี้สลิมลิงไฟเบอร์กล่องละ500ไม่ขายเราขายเพียง200ขอน้ำแข็งแม่ถังหนึ่งแล้วขายเพียง205กล่อง 1,000 ส่งฟรี12กล่อง 2,000 ส่งฟรีนะคะมันจะช่วยดีท็อกล้างลำไส้รับประทานก่อนนอน8ชั่วโมงนะคะเอาถังนี้ไปเลยลูกถังเปล่าไปเอาน้ำแข็งนั้นมาตั้งตรงนี้มาเอื้อมไม่ถึง มันจะดีท็อกล้างลำไส้ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขานี่คุณแม่เนี่ยวันหนึ่งเนี่ยกินตั้งหลายที่กินเยอะขนาดนี้กินทุกอย่างที่ขวางหน้าแต่คุณแม่มีตัวช่วยไม่งั้นน้ำหนักคุณแม่อาจจะ200กิโลนี่น้ำหนักคุณแม่ลดไป10กิโลจาก83เหลือ73 Slim Drink Fiber เราขายถูกที่สุดในประเทศไทยเราขายส่งเรามีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ 100,000 คนเราส่งออกไปทั่วโลกนะคะคนอื่นใส่5ซองเราใส่10ซองคนอื่นผสมแป้งเราไม่ผสมแป้งคนอื่นขาย590เราไม่ขายเราขายเพียง200แล้ว12กล่อง 2,000 ตกกล่องละ170เพราะเราขายส่งค่ะนะคะซื้อของเราไปขายนะคะสนใจโทรมาเลย 0816304622 หรือไลน์มาเลย @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะลองชิม ไหมเนี่ยไข่ตุ๋นน่ากินมากเลยคุณผู้ชม สุดยอดไข่ตุ๋นเขามีใส่หมูสับ มีใส่กุ้ง อร่อยมากมีใส่ไข่ ไข่อะไรเนี่ย อุ้ยเป็นไข่ตุ๋นที่อร่อยที่สุดในโลกเลย อร่อยมากแล้วก็ขายไม่แพงไงคุณผู้ชม ที่สุด อร่อยมากแล้วนี่อันนี้เอาน้ำจิ้มเนี่ย นี่มันกุ้งเหรอ น้ำจิ้มเหรอไปหยิบน้ำจิ้มให้แม่หน่อยเยี่ยมเอื้อมไม่ถึง นี่ค่ะคุณผู้ชมอันนี้เป็นแบบกรอบ เป็นแบบกรอบ อร่อยมาก ที่สุด เยี่ยมเยี่ยมมากเลยค่ะนี่อะไรน้ำจิ้ม คุณผู้ชมเจ้าขาเดี๋ยวคุณ นี่ค่ะเราใส่น้ำแข็งลงไป ใส่น้ำแข็งลงไปนะคะมันจะอร่อยมาก นี่ค่ะ สลิมดิ้งช็อกโกแลตมอคค่ากล่องละ500ไม่ขายเราขาย300แต่ซื้อกล่องเดียวมีค่าส่ง100นะคะ กล่องหนึ่งมี10ซองซองหนึ่ง15กรัม12กรัมค่ะมันมีสารสกัดที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะคุมหิวอิ่มนาน8ชั่วโมงค่ะ อร่อยชื่นใจมากคุณผู้ชม เอาวะ กินจนหกเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา อร่อยมากๆนะคะ ส่วนอันนี้สลิมลิงไทยทีค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาห่อละ500ไม่ขายขายเพียง200 6ห่อ 1,000 ได้60แก้ว60ซอง10ห่อ 1,500 ได้100 200แก้วตกแก้วละ15บาทคุมหิวอิ่มนาน8ชั่วโมงบำรุงสายตาบำรุงหัวใจค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็14ห่อ 2,000 จะชงได้140แก้ว140ซองซองละ15กรัมเป็นหัวเชื้อไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลค่ะแล้วก็ไม่ได้ผสมแป้งเป็นหัวเชื้อนะคะ Slim Drink Thai Tea ค่ะอร่อยที่สุดในโลกได้รับรางวัลระดับโลกมาแล้วนะคะแล้วก็ไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลไม่ได้ผสมแป้งเป็นหัวเชื้อค่ะนะคะ นี่เขาขายดีมากนี่ ทัวร์คนจีนมากินเนี่ยขึ้นมาตลอดเลย ขายดีมากๆเพราะอะไรเพราะทำอร่อยและถูก อร่อยมากชื่นใจคุณผู้ชม สนใจโทรมาเลยนะจ๊ะ 0816304622 หรือไลน์มาเลย @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อข้าวโหดค่ะนะคะแล้วก็โปรวันนี้แม่ถูกลอตเตอรี่แม่ก็เอาเงินที่แม่ถูกลอตเตอรี่เนี่ยมาจ่ายค่าส่งเคอรี่ให้นะคะ เฉพาะชาไทย ซื้อห่อเดียว200ส่งฟรีทั่วประเทศ โปรสิ้นสุดคืนนี้นะคะโปรสิ้นสุดเที่ยงคืนใครกดทันรีบกดเลยทักไลน์มาเลยโอนเงินมาเลย 0051108280 กสิกรไทยนะคะแต่มีข้อแม้ว่าท่านต้องโหวตให้น้องล้นฟ้าที่ไปประกวด Next Universe อายุ7ขวบวรฤทัยแสงพรศรีอรุณ Next Universe 2023 คือเวทีนางงามเด็กที่แม่ปุ้ย TPN แม่ปุ้ย Miss Universe จัดขึ้นปีแรกแล้วน้องล้นฟ้าเข้าประกวดตอนแรกได้อันดับ8ตอนนี้มาอยู่อันดับ3แต่แม่ต้องการให้เป็นอันดับ1มาขอความเมตตาจากคุณผู้ชมช่วยโหวตให้น้องล้นฟ้าสำหรับคนที่ซื้อห่อละ200และส่งฟรีเพียงแค่1โหวต10 บาทก็ถือว่าเป็นคะแนนของมหาชนเป็นเกียรติยศแก่ชีวิตของน้องล้นฟ้าสวัสดีค่ะ